ยินดีต้อนรับสู่ Wonder Festival สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นี่คือบูธ Warhammer ของ Legendary Wargame พบโปรโมชั่นพิเศษมากมาย แล้วก็มีบูธ paint สีแจกโมเดล Warhammer ฟรี วันที่ สาม วันที่ สี่ สิงหาคมนี้ สองพันยี่สิบสี่ สยาม Paragon Hall ไว้พบกันครับ
อยู่